เอโยสวัสดีสวีดาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Backrooms Race Clicker ฮะ เราอยู่ใน map แนววิ่งแข่งกันอีกแล้วครับ แต่เจ้า map นี้ฮะ จะไม่เหมือนเจ้า map แนววิ่งแข่งที่เราเคยเล่นกันมาก่อนฮะ ผมเคยเล่นเจ้า map Race Clicker นะครับ คอนเซปต์ของเจ้า map นั้นก็คือคลิกเพื่อให้ตัวผมนั้นวิ่งไวขึ้น และเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยให้ได้มากที่สุด แต่เจ้าคอนเซปต์ของ Backrooms Race Clicker ครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเจ้า map นี้ผู้พัฒนาเดียวกันกับเจ้า Race Clicker เลย ซึ่งคอนเซปต์ของเจ้า map นี้นะครับ จะให้เรานั้นวิ่งแข่งกันหนี NextBot บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า NextBot เนี่ยคืออะไร ผมจะอธิบายง่ายๆแล้วกันนะ มันเป็นผีฮะ แต่ว่ามันเป็นผีแบบ พี เอ็น จี ฮะ ก็คือแบบเป็นรูปภาพลอยตามคุณเฉยๆ มันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก แต่มันน่าสนใจมากที่วันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกันหนีผี มันเป็นคอนเซปต์ที่ผมชื่นชอบ และก็เลยลองเข้ามาเล่นครับ ไหนๆก็เป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับเจ้า Race Clicker แล้วนะ เหมือนเดิมฮะ ก็คือคลิกเพื่อให้เราวิ่งไวขึ้น ยิ่งเราวิ่งไวขึ้น เราก็จะยิ่งเข้าเส้นชัยได้ไวขึ้น พอเราเข้าเส้นชัยเราก็จะได้ในเรื่องของ win มา ยิ่งมี win เยอะ ยิ่งคลิกเพิ่ม speed ได้เยอะ คอนเซปต์เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าจะมีผีมาคอยวิ่งตามเรา อันนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ซึ่งเจ้า map นี้นะครับจะมีโหมดให้เราเล่น สาม โหมดท่านผู้ชมฮะ มีธรรมดา มียาก แล้วก็ impossible หรือเป็นไปไม่ได้เลยเหรอ ก็คือถ้าเกิดเป็นโหมด hard เนี่ยเราต้อง rebirth สิบ ครั้งถึงจะสามารถเข้าประตูนี้ได้ และถ้าเกิด impossible ฮะ ต้อง rebirth ถึง ห้าสิบ ครั้งในการที่จะเข้าไปเล่นในประตูนี้ โอเค ผมเข้ามาเล่น normal ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งผมจะต้องคลิกเพื่อเพิ่มในเรื่องของ speed ของผมถูกไหมเดี๋ยวนะตอนนี้ speed ผมไม่เห็นเพิ่มขึ้นเลย เอ๊ะ what เดี๋ยวนะเราคลิกแล้วได้อะไรเอ่ย เราคลิกแล้วได้ในเรื่องของค่าคลิกอยู่ที่มุมขวาฮะ จะสังเกตว่ายิ่งคลิกเราจะยิ่ง rebirth ได้เหรอ เอ่อ ถ้าเกิดผมจะ rebirth เดี๋ยวนะ อ่ะผม rebirth ไป อ้าว เดี๋ยวนะ ผม rebirth ได้หนึ่งครั้งแล้วฮะ เดี๋ยวทำไมมัน rebirth ง่ายจังเลยเนี่ย โอเค ตอนนี้เราสามารถที่จะคลิกเพื่อเพิ่ม speed ได้ฮะ ตอนนี้ speed ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ และกำลังจะเริ่มแข่ง ตอนนี้มาแล้วฮะ ผมวิ่งออกตัวมา แต่ว่าวิ่งช้ากว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ว่าได้ เพราะว่าผมเพิ่งจะมาเล่นยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ ก็คือมันมีเส้นชัยสูงสุดคือ หนึ่งแสนเหรอ ถ้าเกิดเราเข้า หนึ่งแสนแล้วคือจะเริ่มต้นใหม่หรือว่าชนะเลย แต่เดี๋ยวก่อนฮะ ความน่ากลัวกำลังจะคืบคลานเข้ามาหาผมแล้ว ถ้าเกิดสังเกตที่มุมซ้ายด้านล่างนะครับ เจ้า NextBot เนี่ยออกมาแล้วนะ ซึ่งหน้าตามันน่ากลัวมากเลย โอเคท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้นะครับเจ้า NextBot กำลังมาแล้วเบนนี่กำลังซอยสุดชีวิตแต่ก็ ไม่รอด NextBot เป็นแบบนี้นี่เองก็คือถ้าเกิดเราโดนเจ้า NextBot วิ่งไล่ทันนะครับ เราจะตายทันทีแล้วมาเริ่มต้นใหม่ โอ้ เจ้า map นี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในเรื่องของระบบ และแน่นอนครับว่าเมื่อเราได้ในเรื่องของ win มา เราสามารถที่จะเอา win เนี่ยมาเปิดไข่ได้ ไข่ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า win เดี๋ยวนะทำไมหน้าตาไข่มันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย แต่ว่าไข่ราคาแพงสุดเท่าไหร่อ่ะอันนี้ ห้าพันเอ่ออันนี้ ส องพันห้าร้อย โอ้ไม่ใช่ สองพันห้าร้อย สองล้านห้าแสน win ใครจะมาเปิดอันนี้แต่เดี๋ยวนะ ไอโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันคือ The Rock ไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมชอบมีม The Rock อันนี้มากเลย โอเค แต่ว่านี่คือไข่ Robux ฮะ ราคา แปดร้อย Robux สำหรับฟอปป้าอีกแล้วเหรอ ไป map ไหนก็เจอแต่ฟอปป้านี่คืออะไรอ่ะ สามารถที่จะเอาในเรื่องของสัตว์เลี้ยงมารวมกันได้เจ้า map นี้มีการรวมสัตว์เลี้ยงด้วยฮะ โอเคท่านผู้ชมฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจนมากเกินไปนะครับ ผมจะมาที่ร้านค้าของเจ้า map นี้เลย แน่นอนว่าวิ่งหนีผีก็สามารถที่จะเทพทูได้ด้วยเอ่ออันนี้ booster เนี่ยนะ booster มีคูณสอง win อันนี้น่าสนใจเอ่อสามสิบ นาทีแล้วกัน หกสิบเก้า Robux นะฮะ สามสิบ นาที ก็ถือว่าเจ้า booster map นี้ค่อนข้างที่จะราคาถูกพอสมควร แล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของคูณสองคลิกฮะ สามสิบ นาที หกสิบเก้า Robux หรือ เจ็ดสิบ Robux อีกเช่นกันส่วนนี้เป็น วี ไอ พี ฮะ เราสามารถที่จะซื้อแบบ หนึ่ง วัน หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง เดือนได้นะครับ จะบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ win แล้วก็บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสโชคดีเอ่อซื้อมา หนึ่ง วันแล้วกันนะ เพราะว่าคงจะไม่ได้เล่นเจ้า map นี้นานขนาดนั้น อีก สามสิบ Robux ฮะ ส่วนอันนี้เป็นโปร วี ไอ พี เอ่อโอเค ผมจะข้ามไปแล้วกัน เพราะว่าราคามันแบบ หนึ่งพันห้าร้อย Robux เลยถือว่าไม่คุ้มค่านะครับ ส่วน game pass สามารถเปิดไข่ไวขึ้น อันนี้ไม่จำเป็นเอ่อใช้สัตว์เลี้ยงอีก สอง ตัวราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux อ่ะ อันนี้เนี่ยแลดูจะจำเป็น เพราะฉะนั้นก็ซื้อมานะครับ แล้วก็อันนี้ฮะใช้สัตว์เลี้ยงเพิ่มอีก ห้า ตัว หกร้อยห้าสิบ Robux อันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมจะใช้สัตว์เลี้ยงครบตามที่ซื้อ game pass มาหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้คูณสอง win อ่ะราคาสอง what คูณสอง win ราคา สองร้อยห้าสิบ Robux ผมยังไม่ได้ซื้อแต่มันบอกว่าผมมีอยู่แล้วเหรอไม่สามารถที่จะขายได้แล้วมาโชว์ตรงนี้ทำไมนะนี่คูณสองคลิกคูณสองคลิกก็ ซื้อไม่ได้ครับ อะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไรท่านผู้ชม อย่างน้อยเราซื้อในเรื่องของคูณสอง win คูณสองคลิกแบบ booster มาแล้วนะฮะเราก็ขี้โกงกว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้ครับผมยังไม่มีในเรื่องของสัตว์เลี้ยง แต่ว่าผมสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้ถึง สิบ ตัว เอ่อเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีนะ เราจะเริ่มจากไข่ Robux ตัวนี้ดีไหมน้องหมาฮะดอสคอยครับ เอ่อราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ก็อุดหนุนมา หนึ่ง ตัวอยากเห็น status นะครับว่ามันจะบวก status โหดขนาดไหน คือแค่มาเล่นเนี่ยก็ขอขี้โกงก่อนแล้วกันนะฮะ เราจะไม่ศึกษาวิธีการเล่นอะไรมากนะครับ เพราะว่า map นี้รู้ๆกันอยู่ว่าวิธีการเล่นมันเล่นยังไง และนี่ฮะเจ้า Dogecoin นะครับ บวก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า speed โอเค แค่นี้ก็โหดแล้ว แต่ว่าตัวที่โหดที่สุดในไข่ Robux น่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ฮะฟรอปป้าราคา แปดร้อย Robux ต่อ หนึ่ง ตัว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลย แต่ก็ซื้อเพื่อท่านผู้ชมนะครับ แปดร้อย Robux เราอยากจะเห็น status ของมันนะครับ นี่คือเจ้าฟรอปป้าระดับ mythic เหมือนกัน status ของมันก็คือบวก หก พันเก้าร้อย speed เยอะมากๆ แค่ สอง ตัวนี้ผมก็ว่ามัน โอ พี มากแล้วนะ มา งั้นผมลองไปแข่งกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยแล้วกันนะ ซึ่งระหว่างที่เรารอเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องคลิกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมนั่งคลิกเองอยู่ ตอนนี้นี่คือกล้ามนิ้วนี่คือกำลังจะขึ้นมาแบบมีซิกแพคตรงนิ้วตรงนี้แหละ คือเป็นอะไรที่ทรมานมากครับ อันนี้เขาบอกว่าต้องคลิก ห้าร้อยสี่สิบ ครั้งเพื่อที่จะ rebirth ได้ โอเค ตอนนี้คลิกเพื่อเพิ่มในเรื่องของ speed และดู speed ผมตอนนี้ท่านผู้ชม speed หรือความเร็วสูงสุดของผมตอนนี้คือ แปดพัน มันน่าจะได้ win เยอะมากๆจากการแข่งรอบนี้ท่านผู้ชม <laughs> พวกนายที่เล่นสายฟรีก็เสียใจด้วยนะ ฉันมาเพื่อชิงที่หนึ่งและออกตัว Let's go <laughs> วิ่งไวมากท่านผู้ชม ดูจากตรงนี้ครับ ผมวิ่งไวแบบสุดๆ วิ่งไวที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ก็ว่าได้ จบแล้วฮะเอ่อใช้เวลาไปไม่ถึง ห้า วินาที มันเกิดขึ้นไวมากและตอนนี้ผมได้ win มาแค่ what ได้ win มาแค่ หนึ่งร้อย กว่าเองเหรอ ทำไมผมเพิ่งจะมี win แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เดี๋ยวนะมันแปลกๆ ทำไมผมมี win แค่นี้เอง เออถ้าเกิดผมซื้อ win ตรงนี้ล่ะ หนึ่งล้าน win นะครับ ราคา สองพัน Robux มันเหมือนการฆ่าตัวตายยังไงก็ไม่รู้นะ โอเค เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วกดไลค์ผมหน่อยนะสำหรับ สองพัน Robux ที่เพิ่งจะเสียไป กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆด้วยนะครับ Super Sonic Egg เหรอ น่าสนใจดีนี่ ราคาฟองละ สองแสนห้าหมื่น อ่ะ ลองเปิดมาแบบหนึ่งฟองก่อนละกันฟองละ สองแสนห้าหมื่น มันค่อนข้างที่จะแพงมากแหละ <laughs> ผมเกลียดไอ้ลิงตัวนี้ว่ะ โอกาสออก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นตัวที่กากสุดในไข่ฟองนี้ status ของมันคือบวก speed สามพันเก้าร้อย เอ่อ แค่นี้เนี่ย speed ผมก็เยอะมากๆแล้วนะ ไม่รู้จะบวก speed ไปทำไมแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไหนๆเราก็จะเปิดไข่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะซื้อในเรื่องของ Super Lucky ด้วยแล้วกันนะ เราซื้อจาก Lucky ธรรมดาก่อนฮะ สามสิบ Robux อันนี้ สิบห้า นาทีเป็น booster แล้วก็ Super Lucky ครับ บวกดวงดีแบบสุดๆไปเลยอีก สิบห้า นาที ห้าสิบ Robux มาเรามาลองเปิดไข่กันดูว่าเราจะโชคดีแค่ไหนนะครับ มากด Open มาฮะ หวังว่าเราจะได้ตัวดีๆ และโอเค ได้ตัว Uncommon มาฮะ เจ้าตัว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ status ของมันคือ สี่พันสี่ร้อย speed เหรอ ถ้าเกิดผมคลิกตอนนี้นะครับ ค่าคลิกผมขึ้นไวมากท่านผู้ชมดูสิ ผมคลิกได้ทีละ สี่สิบหกฮะ rebirth แล้วก็คลิกเพิ่มอีก เกือบไปแล้ว ผมก็ลืมเลยว่าถ้าเกิดผมมีในเรื่องของ win เยอะเนี่ย ผมจะสามารถคลิกได้เยอะขึ้น อันนี้ผมลืมไปสนิทเลยนะ และตอนนี้ผม rebirth มา ห้า ครั้งแล้วฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ easy มากๆเลย โอเคท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมี rebirth สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมสามารถที่จะมาเจ้าโหมด hard อันนี้ได้นะครับ <laughs> เราอยากจะรู้จังเลยว่าโหมด hard เจ้า map นี้มันจะโหดสมชื่อหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าผมอยากจะลองเจ้าโหมด Impossible หรือโหมดที่เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะชนะเนี่ยแค่ฟังชื่อเนี่ยมันก็น่าแบบน่าริมลองแล้ว แต่ตอนนี้ขอลองโหมด hard ก่อนแล้วกันนะ แปด วิเราจะเริ่มฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกเพิ่มความไวได้อีกนะฮะ ตอนนี้ top speed ผมอยู่ที่ แปด พันหนึ่งร้อย โอเค มาลองคลิกเพิ่มฮะ คลิกได้ทีละ สี่สิบหก ตอนนี้ผมมี top speed อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน และเอ่อ มันไป สองหมื่น ได้ไหมผมว่าไม่น่าทัน เพราะว่าไม่มี auto click เฮ้ย เดี๋ยวอาจจะทันนะ สองหมื่น โอ้โห top speed สองหมื่น ท่านผู้ชม ผมว่าโหมด hard นี่น่าจะ easy ฮะ มา เดี๋ยวเราลองออกตัวเลยดีกว่า และ let's go อืมใช่ครับท่านผู้ชมมัน easy มาก ๆ ดูสิ ตอนนี้ความเร็วผมกำลังเพิ่มขึ้นแบบไม่หยุดยั้งฮะ top speed คือ สองหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้ หมื่นสามพัน โว้ น่าจะไป top speed ได้แบบ easy อยู่แล้วนะ แต่ทำไมมันได้ในเรื่องของ win น้อยจังเลยอะสังเกตไหมว่ามันได้ win น้อยมาก ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเข้าเส้นชัยหนึ่งรอบเนี่ยได้ win เท่าไหร่ และ จบเป็นที่เรียบร้อยฮะ เออผมแข่งเจ้าโหมด hard จบไปได้มาประมาณเกือบ สองพัน win แต่ว่าได้น้อยเกินไปอ่ะ ผมว่ามันได้น้อยเกินไป <laughs> และก็เจ้า map นี้ฮะ มีในเรื่องของ leaderboard ด้วยเอ่ออันนี้คือ top หนึ่งร้อย คนที่คลิกเยอะที่สุดอย่างนั้นเหรอ คลิกไป สี่ร้อย ล้านคลิก เจ้า map นี้มันไม่มี auto click จริงๆเหรอ มันควรจะใช้ได้สิ ไม่งั้นเจ้าหมอนี่มันจะมี สี่ร้อย ล้านคลิกได้ยังไง หรือเขาเพิ่งแก้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ส่วนนี้เป็น top ร้อย rebirth ฮะ โอ้โห เจ้าหมอนี่ rebirth ไปเกือบ สี่ร้อย ครั้ง ถือว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้มีแต่คนโหดๆนะ แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้คือ top ร้อย win เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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  ถ้าเกิดอย่างนี้ผมก็ติด leaderboard นะสิท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ผมมี win เหลือ ห้าแสน ถ้ารู้ว่ามันมี leaderboard ตรงนี้นะ ผมจะซื้อ หนึ่ง ล้านใช่ไหมแล้วก็มา act art ตรงนี้ฮะว่าผมนั้นติด leaderboard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ มันติดง่ายมาก จ่าย สองพัน Robux ก็ติด leaderboard แล้ว เอาล่ะท่านผู้ชมผมจะลองเปิดไข่อีก สอง รอบนะครับ ก็คือจะเปิดให้หมดเลย ห้าแสน เดี๋ยวค่อยซื้อ win เพิ่มแล้วกันนะ ซึ่งผมอยากได้เจ้า <laughs> The Rock อันนี้มากเลยนะ คือถ้าเกิดได้นี่จะเป็นอะไรที่โชคดีมาก โอเค มา เอ้ย ไม่ใช่สิ เราเปิดผิดฟองแล้วเนี่ย นี่มันสองล้านห้าต้องมาเปิด สองแสนห้า โอเค แหม อดได้ The Rock เลย มา สองแสนห้า ครับ หนึ่งฟอง ได้ common โอ้โห อ่ะ เหลือฟองสุดท้ายครับ มา เปิดดูซิว่าจะได้ โอ้ epic เหรอ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมเปิดได้ระดับ epic ซึ่งเจ้าระดับ epic ตัวนี้บวก ห้าพันสองร้อย speed ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเจ้าฟอปป้าเนี่ยยังเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของผมอยู่นะครับ ก็ยังดีนะที่มันไม่หักหลังผมอะแล้วก็ตอนนี้ฮะผมกลับมาคลิกได้ทีละ สี่ อย่างนั้นเหรอ โอ้โห คลิกได้น้อยมากๆเลย คือถ้าเกิดผมมี win น้อยเนี่ย มันก็จะคลิกได้น้อยถูกไหมล่ะ โอเคฮะ ผมจะซื้อ win เพิ่มอีก หนึ่ง ล้านนะครับ อีก สองพัน Robux เพื่อท่านผู้ชมเลย ก็คือในคลิปนี้ผมหมดไปประมาณ ห้าพัน Robux แล้วเห็นจะได้นะ ซึ่งตอนนี้ผมคลิกได้ทีละ ห้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นเจ้าโหมด hard อีกรอบหนึ่ง ใจจริงเนี่ยผมอยากที่จะไปเล่นเจ้าโหมด Impossible มากเลยนะครับ แต่ว่ามันต้อง rebirth ห้าสิบ ครั้งอะ rebirth ห้าสิบ ครั้งนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ผมเพิ่งจะ rebirth มาแค่ สิบ ครั้งเอง และตอนนี้ท่านผู้ชมฮะผมมีความเร็วอยู่ที่ สามหมื่ หมื่นสองพัน โอ้ my god เดี๋ยวนะ นี่มันสูงมาก ๆ เลย ดูสิท่านผู้ชมฮะ ผมว่าเจ้า NextBot เนี่ยไม่สามารถที่จะไล่ตามผมทันได้อย่างแน่นอนด้วยความเร็วขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดดูจากล่างซ้ายตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ เจ้า NextBot เนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะ เดี๋ยวก่อนเราสามารถวิ่งกลับหลังได้เหรอ What เดี๋ยว สามารถที่จะวิ่งกลับหลังได้เหรอ หรือยังไงดูแล้วน่าจะไม่ฮะ เราไม่สามารถที่จะวิ่งกลับหลังได้ คือถ้าเกิดมันสามารถวิ่งกลับหลังได้เนี่ย ผมจะวิ่งไปดูหน้าเจ้า NextBot สักหน่อยนะ ดูสิฮะตอนนี้ผมมาที่ หนึ่งแสนเจ้า NextBot เพิ่งจะมาแค่ ห้าร้อย เองอะคือแบบมันห่างชั้นกันมากเลยฮะ เรียกได้ว่าผมเทพทูเจ้า map นี้ ก็คือถ้าเกิดผมซื้อแค่ฟอปป้าสองตัวเนี่ย ก็น่าจะสามารถจบเกมนี้ได้เลยก็ว่าได้คือเจ้าฟอปป้าเนี่ยมันบวกในเรื่องของ speed ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ดื่มน้ำก่อน โอเคท่านผู้ชมฮะ เรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมกะจะปิดคลิปไปแล้วนะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ ผมอยากที่จะเล่นไปให้สุดเลยในคลิปเดียว ซึ่งในคลิปนี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะมี rebirth นะครับ ครบ ห้าสิบ rebirth เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมไปทำการกด rebirth ที่ตรงนี้เลย บอกได้เลยครับว่า ห้าสิบ rebirth ใช้เวลาหลายชั่วโมงพอสมควรเลยนะ อันนี้ผมใช้ auto click ได้แล้วนะครับ แอบขี้โกงนิดหน่อยแล้วกันนะ โอเค rebirth เป็นที่เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ผมมี rebirth ห้าสิบ ครั้ง และสามารถที่จะเล่นโหมด Impossible หรือโหมดสูงสุดของเจ้า map นี้ได้แล้วนะครับ ก็คือเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะชนะในโหมดนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งตอนนี้ผมมี speed อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งผมก็คิดว่ามันเยอะมากๆแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเจ้า NextBot เนี่ยมันจะวิ่งได้ไวแค่ไหนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย top speed สามหมื่น มาดูกันว่าจะสามารถผ่านเจ้าโหมดนี้ได้หรือเปล่า มา ลุย ไปครับ ดูกันว่า NextBot จะสามารถตามผมทันได้หรือไม่ ตอนนี้ผมวิ่งไวมากๆ และนี่ฮะ NextBot คือเจ้าแมวครับ มันวิ่งตามอยู่ข้างหลังตรงนี้ท่านผู้ชม ดูสิฮะ มันค่อนข้างที่จะช้ากว่าผมมากๆเลย เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมสามารถที่จะยืนรอมันได้เลยนะ คือทำไมมันช้าขนาดนี้ อันนี้คือโหมดยากสุดของเจ้า map นี้นะฮะ ง่ายเกินไปท่านผู้ชมฮะ ผมบอกเลยครับว่าง่ายเกินไป มันไม่โหดอะอะรออีกรอบหนึ่งได้ไหมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบนี้ผมจะรอดูเจ้า NextBot นะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเอ่อจะคลิกดีไหมอ่ะผมไม่ต้องคลิกแล้วกันนะ speed แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยผมว่ามันก็เหลือๆแล้ว เดี๋ยวผมจะยืนรอเจ้า NextBot ดูว่ามันจะสามารถวิ่งตามผมทันได้หรือเปล่า เป็นอะไรที่ท้าทายอยู่พอสมควรเลยนะ โอเค มาครับ เริ่มใน สาม และ หนึ่ง ดูกันว่าเจ้า NextBot จะวิ่งตามผมมาทันหรือเปล่า ตอนนี้คือผมไม่วิ่งแล้วนะ ความเร็วผมอยู่กับที่ฮะ อยู่ที่ศูนย์นะ มันสามารถวิ่งกลับหลังได้ด้วย What มันวิ่งกลับหลังได้ เดี๋ยว และ NextBot โอ้ เดี๋ยวเจ้าแมวมาไวมาก คือถ้าเกิดยืนรอเนี่ยไม่ทันท่านผู้ชมเฮ้ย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 แสดงว่ามันเดินกลับหลังวิ่งกลับหลังได้เฮ้ยน่าสนใจ ตอนแรกผมนึกว่ามันเดินกลับหลังวิ่งกลับหลังไม่ได้ คือตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เจอเจ้า NextBot The Rock นะ คือผมอยากเจอเจ้า NextBot The Rock มากๆเลยที่แบบทำคิ้วขมวดอย่างเงี้ย เออมันเท่มากเลยโอเค รอบนี้หวังว่าจะเจอ มาครับ เริ่มกันอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราจะต้องวิ่งไปสักนิดหนึ่งนะ มาลองวิ่งดูครับ เฮ้ย bot The Rock โผล่มาแล้ว <laughs> สมใจอยากความไวตอนนี้อยู่ที่ หมื่น อะ หมื่น ลองวิ่งกลับหลังดูไหมมันวิ่งกลับหลังไม่ได้ฮะ แย่จังเลยเราต้องยืนรอเหรอเอ่อถ้าเกิดเรายืนรออย่างงี้ ความไวผมลดลงแบบไวมากฮะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งกลับหลังเออมาแล้ว The Rock มาแล้ว เดี๋ยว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  <laughs> มันไวมากเลยอะ The Rock ตัวนี้ไวมาก โอ้ <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ได้เห็นแบบแวบหนึ่งนะ คือมันโผล่มาแล้วก็แบบไปเลยอะผมคิดว่าความเร็ว The Rock ที่วิ่งอยู่ตะกี้นี้น่าจะความเร็วสักประมาณเกือบหมื่นเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่มีความไวไม่เกินหมื่นเนี่ยไม่น่าจะสามารถเล่นเจ้าโหมด Impossible นี้ได้ อันนี้ผมเดานะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องมีความเร็วความไวขั้นต่ำที่เท่าไหร่นะครับ แต่เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมสามารถที่จะเล่นจบเกมได้ภายในคลิปเดียวเลยแต่หลายชั่วโมงเลยนะ เพราะว่าต้อง เอ เอฟ เค Rebirth ฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่น map แนววิ่งแนวใหม่นะครับ เจ้า map นี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์คุณได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นได้เลย ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.